สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนด้วยนะครับ คลิปนี้ผมจะพาทุกคนไปลองเล่นเกมเปิดใหม่สโตร์ไทยชื่อว่า Spire Legends Nightfall เป็นเกมแนว Tower Defense ผสมกับแนว Roguelite ให้เราได้ทำการตั้งป้อมป้องกันเหล่า monster จากศัตรูไม่ให้มาโจมตีป้อมของเราให้เลือดหมด ระหว่างนั้นเนี่ยก็จะมีการอัญเชิญพวกพ้องของเรามาต่อสู้ด้วย แล้วก็จะมีการกดใช้ skill ต่างๆด้วย เรียกว่าเป็นเกมที่เอาไว้เล่นชิลๆเล่นฆ่าเวลา เป็นเกมจอแนวตั้งหยิบเอามาเล่นที่ไหนก็ได้ บรรยากาศตัวเกมข้างในจะเป็นยังไงเชิญรับชมได้เลยครับ คลิปวิดีโอนี้สนับสนุนโดย UgPhone บริการ cloud phone ราคาถูกและมาแรงที่สุดในตอนนี้ หมดปัญหาเรื่องเปลืองไฟ ซี พี ยู ร้อน แบตเสื่อม สเปคเครื่องต่ำ เราสามารถเปิดเกมฟาร์มไอเทมทิ้งไว้ได้ยาวๆ ถึงแม้จะปิดเครื่องไป เกมที่เล่นไว้ก็คงอยู่เหมือนเดิม นอกจากนี้ UgPhone ยังเปิดได้หลายจอ แถมมีให้ใช้งานได้หลายแพลตฟอร์ม ไม่ว่าจะเป็น Android iOS พี ซี และบนเว็บไซต์ ทั้งหมดที่พูดมานี้จ่ายค่าบริการขั้นต่ำเพียง สิบ บาทต่อวัน สำหรับใครที่สนใจสามารถกดสมัครได้ที่ลิงก์ด้านล่าง หรือจะเอาโค้ดไปใส่ในแอปเพื่อรับเพชรใช้ลดราคาได้ถึง ยี่สิบ บาทเลยทีเดียว เปิดเข้ามาอย่างแรกเลยคือเขาจะมี tutorial สอนนะว่าให้เราเนี่ยดูว่ามีศัตรูมาโจมตีแล้วก็สามารถเล็งเป้าได้นะนี่เล็งทิศทางได้อ่าแล้วก็อัญเชิญพวกพ้อง แล้วก็พวกพ้องของเราเนี่ยจะมี skill เฉพาะตัวอยู่ด้านล่างนะแล้วก็จะมีค่า stamina ด้วยอยู่ทั้งหมด สิบ หน่วย แล้วพวกพ้องแต่ละตัวของเราเนี่ยก็จะใช้ค่า stamina แตกต่างกัน อย่างเช่นตัวแรกใช้ สอง ใช่ไหมแล้วก็กดคลิกแล้วก็ลากไปครับ มันก็จะมี circle มาให้เราดูว่าพวกพ้องเราจะโจมตีไปในทิศทางไหนนะ แล้วก็เลือกตัวที่มันอยู่ circle เยอะๆครับ แล้วก็ใช้ไปเลย อ่า อันนี้เขาให้ใช้เอฟเฟกต์เจ้าตัวกวาง เหมือนไม่ใช้ใส่ตัวเองหรือเปล่า อ่า มาดูพวกพ้องคนนี้บ้างดิ ใช้อะไร เป็นวง circle เหมือนกันนะ โอ้ เป็นการอัญเชิญปลาหมึกออกมาโจมตีศัตรูนะครับ ตัวนี้ใช้อะไร circle เล็ก ตัวนี้เป็นอัญเชิญคล้ายๆกับ meteor สีม่วงตกลงมาจากฟ้านะครับ แล้วก็คอยกดตัว skill พวกพ้องเรานี่แหละครับ แล้วก็ป้องกันไม่ให้ศัตรูมันเข้ามาโจมตีฐานเรา อ่า อันนี้ก็จะเป็นตัวของ roguelite นะ เป็นโหมด roguelite ก็คือถ้าเราเก็บเลเวลจากการตีศัตรูได้เนี่ย แล้วพอเลเวลเต็มเนี่ย แล้วก็สามารถที่จะทำการอัปเกรด skill ได้ ซึ่งมันก็จะมีมาให้เราเลือกนะว่าเราจะอัปเกรดอะไรนะครับ ก็จะมี สาม ตัวเลือกด้วยกัน เอาเป็นตัวนี้แล้วกัน ชึบ อันแรกเขาชี้ให้แนะนำ แล้วก็รอ regen mana ครับ แล้วก็เลือกตัว นี่ผมชอบตัวนี้นะ เป็นอัญเชิญปลาหมึกมาโจมตี แล้วก็เหมือนมันจะมา taunt ด้วยนะ อ่า แล้วก็จะมีหินตกลงมา หินก็จะเปรียบเสมือนระบบ roguelite นะครับ เลือกอะไรดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ increase team damage อ่ะ อันนี้เอาเป็นเพิ่มระยะนะครับ สองอันแรกจะเป็นเพิ่มระยะ อันที่สามจะเป็นเพิ่ม Summon เอช พี นะ เอาเป็นเพิ่มระยะละกัน แล้วก็ทุกคนจะเห็นด้านล่างของตัว ไอตัวการ์ด skill มันจะมีโลโก้อยู่ ไอโลโก้เล็กๆเนี่ยก็คือเวลาเราเลือกการ์ดใบนั้นเนี่ยมันจะทำการ evolution skill หรือว่าไอคอนที่อยู่ตรงด้านใต้ด้วยนะอ่านี้เพิ่ม damage เพิ่ม duration เพิ่มระยะอ่าเพิ่มระยะไป แล้วก็อันไหนที่มันยังใช้งานไม่ได้ก็จะขึ้นเป็นรูปสายฟ้านะ แล้วก็ลากไปเลยครับอ่ามีก้อนหินตกลงมาเก็บ แล้วก็กดเลือกอัปเกรดได้ ในหลอดด้านบนเนี่ยก็จะมีการแสดงโชว์บอกด้วยนะว่าตอนนี้ศัตรูมันดำเนินมาถึงขีดเท่าไหร่แล้ว แล้วเมื่อศัตรูเนี่ยมันดำเนินมาจนถึงขีดเต็มหลอดเนี่ย มันจะเรียกบอสออกมาครับ อันนี้เขาให้เรากดอ่าใช้ skill ระเบิด กดรับหินมา แล้วก็อัปเกรด skill damage เอาเป็น duration ถ้าเราแบบอยากจะกักไว้รอบอสก็ได้นะ พวก skill อะไรเงี้ย อันนี้เป็นอะไรดี มี equally มี effect range increase มี health อ่ะ เอา effect range ไป ระหว่างนี้เราก็โจมตีศัตรูมา skill นี้เป็น skill ดูด skill นี้ก็ดีนะ ดูดศัตรูให้มันอยู่ในวงเดียวกัน แล้วก็เป็นเหมือนกับการ ซี ซี เล็กๆ อ่าแล้วก็จะมีการ evolution skill ด้วยครับ ถ้าเกิดว่าเราเลือก skill จนการ์ดมันครบ สาม ใบเนี่ย การ์ดใบถัดไปที่มันจะได้เลือกจะเป็นการ evo skill นั้นๆนะครับ เอาเป็นอันนี้ละกัน แล้วก็พยายามอย่าให้ mana มันเต็มนะ ถ้า mana เต็มแล้วมันจะไม่ regen ต่อนะ ก็พยายามใช้ skill เรื่อยๆ โอ้โห อันนี้วงโคตรใหญ่ อือหือเป็นไง เป็นเหมือนกับ black hole รูปแบบใหญ่ อ่า ได้อัพ skill ที่ สอง แล้ว อันนี้เมื่อกี้น่าจะเป็น skill ของเจ้าตัวแพะนะ อ่า บอสออกมาแล้วครับ บอสมาแล้ว อ่า มีให้เลือก ขอเลือก skill ก่อน เอาเป็นอันไหนดี Damage Reduction ละกัน มาบอส เจอหลุมดำหน่อยบอส แล้วก็ระหว่างที่ติดหลุมดำก็ใช้ Meteor ยิงใส่ เป็น combo ไป นี่เป็นไงเล่นเพลินอยู่นะ อ่า กด play เพื่อเล่นต่อได้ แล้วก็จะเข้าสู่หน้าหลักนะครับ ทำตามที่เกมมาแนะนำก่อนนะ มาที่ shop อ่า แล้วก็มีระบบกาชาด้วยนะครับ เป็นกาชาคู่หูหรือว่าพันธมิตรของเรานั่นเองนะ ได้เป็นบาโฟเมตเพิ่มครับ เอามาอัปเกรด แล้วก็มาที่การ์ด การ์ดไหนที่ตัวขีดมันเต็มเหมือนเมื่อกี้ก็สามารถเอามาอัปเกรดได้ครับ ทำให้ได้ Attack เพิ่มขึ้น เรามาเพิ่มเกรดได้ ก็จะได้ทั้งเลือดได้ทั้ง Attack นะ แล้วก็มาเล่นต่อครับ กดไปเลย นี่ก็จะเป็นหน้า loading เขาแล้วก็มาสู่หน้าเลือกตัวครับ อันนี้เขาจะสอนสลับตัวนะ เลือกตัวที่จะสลับครับ แล้วก็สลับจากตัวด้านบนได้ แล้วกด start ไป มาครับ เริ่มต้นมาก็ regen mana กันก่อนนะ รอบนี้เหมือนเขาจะให้เล่นแบบของจริงเลยก็คือ mana จะต้องค่อยๆ regen ไปเรื่อยๆนะครับ mana มันจะไม่ได้แบบ regen ให้เลยทันทีนะ อ่า แล้วก็เลือกการ์ดไปครับ เอาเป็นอะไรดี Run a look attack enemy Run bone นะเอาเป็นอะไรนี้แล้วกัน bone น่าจะเป็นตัวล่าสุดหรือเปล่าไหนลองดู skill ตัวใหม่ดิทำอะไรได้ ลองใช้ดู อ๋อ เป็นการอัญเชิญครับ อัญเชิญ หมามาต่อยระยะสั้นนะ มี trap หาเลือกไป ตัว skill เนี่ยมันน่าจะแบ่งเป็นสีตามความหายากหรือเปล่านะ แล้วก็เอาเป็นอันไหนดี อันขวาสุดละกัน มาเล่นต่อฮะ หลุมดำไป ตัวที่มันอยู่วงเยอะๆ เอาหลุมดำไปกิน ซี ซี ไปก่อน แล้วก็กดรับหินครับ รับมาเลย หาตัวไหนเยอะๆเนี่ย ของชอบเลย นี่เรียกหมาไป ซี ซี แล้วก็ปล่อย มีหินมานาปล่อยมาครับ แล้วก็รับมา เอาเป็นอะไร เอาเป็น trap ละกัน มันอยู่กระจุกอีกแล้ว ใช้หลุมดำไป ซี ซี มันไว้ก่อน แล้วก็รับของ เอาเป็นตัวนี้ละกัน อยากลองดูว่าพี่หมาถ้าไปทำการ Evolution จะได้เป็น skill แบบไหน โอ้ นี่ไง เราเลือกการ์ด trap มาครับ ทำให้มันมี trap วางอยู่ที่พื้นด้วย เวลาศัตรูมาโดนก็จะติดกับระเบิดเรานะ หา mana เต็มแล้วนี่ ลืมสังเกตเลย ใช้ mana แป๊บ ต่อมาครับ ขอเป็นตัวนี้ละกัน เจ้าหลุมดำ เจ้าหลุมดำอัปเกรดนี่คือถือว่าอรรถประโยชน์มากเลยนะ เพราะว่าสามารถที่จะใช้งานได้ดีมาก นี่ mini boss นะ อันนี้น่าจะเป็น mini boss ไม่มีสัญลักษณ์บอสขึ้นมา แต่ว่าหลอดเลือดจะเห็นเด่นชัดว่าหลอดเลือดใหญ่กว่า อ่า มีก้อนหินพิเศษตกมาเดี๋ยวลองอัปเกรด trap ดิ มี Evil Bonus ครับ แล้วก็ให้มันตีไป แล้วก็เหมือนจะมีไอคอนระเบิดด้วยนะ เราน่าจะกดแล้วมันน่าจะระเบิด ทำให้แบบว่าศัตรูที่อยู่รอบๆตุยไปด้วยนะ มาบอสใช้หลุมดำก่อนครับ combo หลุมดำแล้วก็ใช้พี่หมามาซัดกระแทก ปับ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  แล้วก็เรียกปลาหมึกออกมา นี่มีทั้งปลาหมึกมีทั้งหมา เรียกว่าพร้อมเรียกหมามาต่อยต่อครับ ปับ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 แล้วก็หลุมดำดูดไปนี่ไม่ต้องเข้ามา ไม่ต้องเดิน ไม่ต้องย่างกรายครับ อันนี้จะเป็น Evil Bonus ใหม่ครับ ได้รับเพิ่ม skill อลังการมากยิ่งขึ้นนะ ผมอยากลองใช้ skill บาโฟใส่ศัตรูดูว่ามันจะทำอะไร อ๋อ มันไม่ได้ทำอะไรใช่ไหมอ๋อ มันจะเป็นคล้ายๆกับ damage damage อ่า dot นะ อ่าฮะ increasing อ๋อ เพิ่ม attack speed attack power โอเค มันเป็น skill buff นะครับ ตัวบาโฟเนี่ย มันเป็น skill buff ฝั่งเรานะ ก็คือให้ใช้ให้ใช้ฝั่งเรานะ มันจะทำให้ตัวตัวฝั่งเราเนี่ยโจมตีได้เร็วขึ้น แล้วก็มี Attack เพิ่มขึ้นนะ นี่คือความสามารถของเจ้าบาโฟนะ นี่พูดถึงเจ้าบาโฟก็ได้ buff บาโฟพอดีเลย ระหว่างนี้อ่ะศัตรูเยอะดี ใช้หมาไป ซี ซี อ่า อันนี้เอาอะไรดี เอาเป็นอันซ้ายแล้วกัน โอ้ มาเยอะ มาเยอะอย่างนี้ต้องใช้หลุมดำ Black Hole ดูดมันเข้ามา บาโฟรีแล้วอ่ะ ใช้บาโฟไป เพิ่ม Attack Attack Speed มีบอสมาครับ ใช้ปลาหมึกหลอกล่อ นี่ใช้เจ้าตัวหมาไป ซี ซี รับของต่อ อัปเกรดอะไรดี อัปเกรดเจ้าตัวหมาแล้วกัน อ่า แล้วก็ได้ Evil Bonus เพิ่มเข้ามาอีกครับ รอ นี่เพิ่งจะผ่าน mini boss แรกไปเองนะ เหลืออีกตั้งอีกหนึ่ง mini boss แล้วก็อีกหนึ่งบอส ด่านหนึ่งถือว่าเล่นนานเหมือนกันนะเนี่ย เกมนี้ เป็นเกมที่เล่นนานใช้ได้เลยนะ อ่า มีระเบิดเพิ่มมา สาม อันแล้ว เดี๋ยวเรารอใช้ตอนศัตรูมันมาใกล้ๆเยอะๆแล้วกัน นี่นี่ลองใช้ดู ปัง อ๋อ มันระเบิดแบบทั้ง field เลยเหรอ โอเค งี้เดี๋ยวเราเก็บเอาไว้ใช้ตอนเข้าตาจนได้เนี่ย นะครับ เราใช้ buff แล้วก็ใช้ปลาหมึกไป provoke แล้วก็ใช้หมาไปทุบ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 ระหว่างนั้นก็รีแป๊บหนึ่งใช้หลุมดำทันไหมโอเคไหวอยู่ทันอยู่บาโฟ buff ไปอ่าเรียบร้อยครับ mini boss ตัวที่สองตุยแล้วหรือเปล่าหรือว่าเมื่อกี้ไม่ใช่ mini boss เมื่อกี้เป็นบอสหลอกเราหรือเปล่าเรือนี่จะเป็น mini boss ของจริงไม่ใช่หรอกมั้งรอครับมาบาโฟ buff ไปครับแล้วก็ใช้หลุมดำดูดมันเข้าไปดูดมันเข้ามาระเบิดปังเอาให้เอาปลาหมึกไปยั่วยุปลาหมึกไปยั่วยุแสดงว่าการ์ดที่มันมีให้เลือกเนี่ยมันจะมีทั้งการ์ดที่ใช้งานแล้วจะเรียกเวทออกมาเนาะโหรอบนี้มีสองตัวเลยเหรอรอบนี้มีสองตัวเลยทั้งบอสสองตัวเลยฮะอ่าใช้ buff เพิ่มใช้ buff เพิ่มโอ้โหตัวนี้ตัวนี้มันเหิมเกริมว่ะใช้ระเบิดบูมเคลียร์ให้หมดเรียบร้อยอ่าผ่านและ mini boss ต่อไปน่าจะเป็นบอสของแท้แล้วครับโอ้แต่ด่านหนึ่งถือว่ายาวมากนึกว่าจะเล่นแป๊บเดียวนะเนี่ยอ๋อเมื่อกี้เป็นไอคอนเลือดกดแล้วสามารถเพิ่มเลือดให้กับทีมเราได้ในกรณีฉุกเฉินนะโอ้มาเยอะๆแบบนี้มาเยอะๆแบบนี้หลุมดำถูกใจอย่างยิ่งแล้วก็ใช้ buff บาโฟไปโอ้แต่รอบนี้มันรอบนี้มันเอาเรื่องว่ะรอบนี้มันรอบนี้มันอยู่ยาวว่ะเอาอะไรดีเอฟเฟกต์เรงแล้วกันโอ้รอบนี้มันถึกว่ะรอบนี้มันถึกว่ะไม่น่าใช้ระเบิดไปตอนที่เรียกบอสเลยเอาหมาไปต่อเอาหมาไปหวดต่อครับยังไม่หมดอีกเอาหลุมดำไปกินโอ้ทำไมรอบนี้มันทำไมรอบนี้มันโหดกว่าเดิมอะเนี่ยจะไหวไหมเนี่ยรอบนี้หรือว่าบังคับแพ้หรือเปล่าอ่าบอสมาบอสมาแต่ว่าโอ้โหโอ้โหอืมใช้ผิดที่รอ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  skill หมึกก่อนมาให้หมึกไป provoke เอาหมึกไป provoke ไว้ก่อนรอบนี้จะสู้บอสได้ไหมมาบาโฟ buff บาโฟ buff ไปบาโฟ buff ไว้ buff ไว้ตีบอส buff ไว้โอ้โหบอสมันบอสตัวนี้มันพลิ้วเว้ยอืมเอาหมามาโอ้โหโหตัวหลุมดำจะตุยแล้วนี่อย่าพึ่ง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 ไปไหนใช้ buff บาโฟโอเคปราบบอสได้แหละอ่าก็จะได้รับของรางวัลมานะครับเป็นพวกอุปกรณ์สวมใส่ อี เอ็กซ์ พี เงินแล้วก็มีเป็น soul ด้วยนะพวก soul ที่เป็นรูปอาวุธเนี่ยน่าจะเป็นเอาไว้อัปเกรดตัวของเรานะครับ level up มามีฟีเจอร์ใหม่ปลดล็อกเข้ามาเป็นอุปกรณ์สวมใส่แล้วก็คัมภีร์อันนี้น่าจะเป็น quest อันนี้เป็น login รายวันนะครับเขาพามาดูที่นี่ก่อน Magic Chain อ่าไม่ใช่ quest แต่ว่าเป็นการอัปเกรดความเก่งของเรานะครับโดยการใช้ตัวทองนะในการอัปเกรดเมื่อกี้ไปดูไม่ได้อ่าเขาบังคับต่อครับน่าจะไปที่การสวมใส่อุปกรณ์นะสวมใส่สวมใส่ได้แล้วก็โปรโมชั่นโปรโมทก็คือสามารถอัพขั้นอุปกรณ์ได้โดยการเอาอุปกรณ์ซ้ำกันเนี่ยมารวมกันนะครับโอเคเป็นอิสระแล้วเดี๋ยวไปดูทีละอันก่อน Magic Chain นะครับจะเป็นการอัพขั้นขึ้นไปเรื่อยๆนะอัพขั้นจากหนึ่งไปสองจากสองไปสามอะไรเงี้ยอ่าแล้วก็ต้องอัพไปทีละเรียงเรียงแถวด้วยนะคือต้องอัพหนึ่งให้จบก่อนค่อยไปอัพสองได้แล้วขั้นแต่ละขั้นเนี่ยก็จะมี damage อ่ามี strength ก็คือ damage กายภาพ มี shield up มีเกราะแล้วก็มีเลือดนะครับทำให้เราถึกขึ้น ให้เราเล่นด่านต่างๆ ได้ง่ายขึ้นนะ แล้วก็ด้านข้างเนี่ยมันจะมีให้เราอัพพวก option พิเศษต่างๆ ด้วย แล้วก็หน้านี้ก็จะเป็นหน้าตัวละครเมื่อกี้เราก็ไปดูแล้วเนาะ มีสวมใส่อุปกรณ์ มีโปรโมทอุปกรณ์รวมกันนะครับ กด Auto Equip เพื่อสวมใส่อัตโนมัติได้ อันนี้ก็จะเป็นร้านค้านะ เอาไว้ซื้อของ เอามาเปิดกาชาใช้เพชรได้ครับ สองร้อย เพชรหนึ่งครั้ง หนึ่งพันแปดสิบ ครั้งนะ เปิด หนึ่งพันแปดร้อย ก็จะคุ้มกว่า แล้วก็ซื้อรับเพชรได้ ดูโฆษณารับเพชรฟรีได้ต่อวัน หน้าหลักก็จะมีบัตรรายเดือนอ่ะให้ซื้อมา นอกจากบัตรรายเดือนในเมนูก็จะมีอ่าเมลแจกของ แล้วก็กดไปดูแล้วก็กดรับของได้ นอกจากนี้จะมีอะไรเพิ่มอ่ามี Battle Pass โอเค เอ๊ะ ไม่ใช่ว่ามันมี สอง อันหรออ๋อ มี Monthly Card กับ Battle Pass Monthly Card คือจะได้เพชรต่อวันแล้วก็ได้สิทธิพิเศษต่างๆ ถ้าเป็นบัตรทองก็จะได้ข้าม ad ด้วย โอเค คนละแบบกัน Daily Reward อ่าก็จะเป็นการล็อกอินรายวันเนาะ ดูเหมือนจะไม่มีระบบ Idle นะ รับของรางวัลแบบ Idle นะครับ ก็อ่าไหนๆเรามีเพชรอยู่แล้ว เรามากาชาเล่นๆสักครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับ ก่อนจะปิดคลิปนะ ไปกาชาหนึ่งครั้ง สองร้อย เพชร ได้เป็นตัวอะไร โอ้ได้เป็นตัวเดิม โอ้โห sad โอเค และนี่ก็คือตัวเกมใหม่ที่เรามาลองเล่นกันในวันนี้นะครับ ลืมชื่อและชื่อมันยาวซะเหลือเกิน อะไรสักอย่าง Dark Spire Nightfall จำไม่ได้แล้วครับ ก็สามารถไปดาวน์โหลดมาเล่นกันได้ ในคำอธิบายคลิปผมจะแปะลิงก์ดาวน์โหลดเอาไว้ให้นะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปแนวมาเล่นไปพร้อมกันนะ ผมเองก็ยังไม่ได้เล่นเยอะแยะมากมายเท่าไหร่ ใครที่สนใจอยากจะไปลองเล่นกันเองก็ไปลองกันได้นะครับ เป็นเกมที่สนุกดีเพลินๆ ด่านหนึ่งอาจจะใช้เวลาเยอะหน่อย แต่ว่าก็ถือว่าไม่ได้เยอะมากขนาดนั้นนะครับ เป็นเกมชิลๆเล่นฆ่าเวลาได้ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันด้วยนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คราวหน้า สวัสดีครับ